ตึ๊บแล้วล่ะ
นู่นไง
นะหัวบ่อ
บ่อตึบเลย
บอกแล้วตรงนี้หัวบ่อหนัก โอ้โห
กลางบ่อไงท้ายบ่อ
อุ้ย
โอ้หลุด
โอ้โหเนี่ยเต็มเสื้อผมเลยเนี่ย
ไอ้สัสสอนเขาดิบดีไอ้เหี้ยหลุดเขาแล้ว
เต็มเสื้อผมเลยเนี่ย
สอนเขาดิบดีหลุดไปแล้วเฮ้ย เอา ให้ตายเด้อเอ้า ตัวแรกหลุดรู้อนาคตเลยกู
แหม test เป็น tester ซะอย่างดีเลยใช่ไหม
เออ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์นัดแนะดิบดี เหี้ยแดกซะตกใจเลย
จะกิน กินจาง อุ้ย
โอ้ยฟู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  เฮ้ยนักข่าวไปไกลแล้วเว้ย ก็ทำให้หน้าบ้านฉันไม่มีปลาวะเฮ้ย ปลายางกู พิการแท้ สายเป็นปมเลยวะ
ทำไมมันอยู่งั้น
กลางบ่อขึ้นดียัง
บอกแล้วปลามันไปหนักท้ายบ่อ
เออ
ไอ้หัวหัวบ่อกลางบ่อ เห็นว่า
เออ
ท้ายบ่อมันจะอย่างเงี้ยมันมีตัวไม่ใช่ว่าไม่มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใกล้ๆอ่ะ
ไอ้ทางนู้นปลาเยอะจังวะ
ใกล้ตลิ่งมาก
ติมสายเลยมั้งนะ อยู่ไหนวะนาข้าว นักข่าวเห็นนักข่าวตีแค่นี้เองอะ
ก็มันอยู่ใกล้ๆไง แต่ประเด็นมันคือมันอยู่ มันแชทไง
ผมยังไม่ได้สับเลยเนี่ย
ดูดิกลางบ่อแม่งงัดกันระนาวเลย
กัดใกล้ๆอ่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วมันอยู่ใกล้ๆ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมัน
กัดสามทีได้สองตัว
ไม่ต่าง ดูสามที
ลองสาธารณะบ้านเรา บีไปหน้าบ้านชาวบ้านไม่โดนเลย เอาสิเพื่อน
โอ้โหถ้าโดนคิดว่าถามว่า
สามเอง
ทำไมแซงแล้ววะ เหมือนจะมาดีแต่สองไม้แล้วเงียบเลย
ไม้แรกหลุดนี่เสียวแวบแล้ว
ไม่น่าหลุดเลย เทสกับถ้าดิบดี น่าจะไม่เต็มจริงๆอ่ะ
เมื่อกี้นี่ดูดิสายซอยยังหลุดเลย
มันกินแล้วมันวิ่งสวนเข้าตัวนึงอะผมก็เลยกอเข้ามา
กัดโชว์หน้าข้าวไปทีดิแปดกรัมเนี่ย แต่น้ำเยอะแปดกรัมจะโดนหรอวะ
เดินไปตรงที่มันมีปลา แบบตรงนี้โดนกว่า เห็นปะหน้านั้นกัดไปแล้ว ตียัดไปด้วย ปลาอยู่ฝูงมันต้องมีฝูงอยู่ตรงนั้นสามสามตัวสี่ตัว ตีให้ถึงนะ หน้าตรงที่เขาหย่อนปลา ทำไป เฮ้ยอะไรของกระโดดวะ
ปาล์มอยู่ตรงนี้ผมขึ้นเหียนแล้วนะ ผมไม่เอามาแล้วนะ เอส ซี อ่ะ เอามาแข่ง เกมนี้นะสามนะภาพใหม่ๆซองครบ
สองครบ โอ้สองครบไม่ไม่ได้แค่สองปลา
อ๋อไม่ครบกับปลายังเหมือนกัน
ใช่
ห้าสิบน้องๆเนี่ย
อะไรนะ
คนนะ
ได้ ถึง
เล็กฟอกนี่แหละครับ
อะไรนะ
เล็กฟอก ขวาตัวนะขวาตัวนะ
ร้านเล่นก่อนผมจับดูให้ครับ
เฮ้ยเสียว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  โอ้ขอบคุณครับ เหี้ยแล้ววันนี้ลมเริ่มพัดมาท้ายบอเฉย อีกตัวไม่ได้เลยจ้ะ คนอื่นเขาเจอเขาเจอสองตัวสองตัว เจอตัวเดียว
ถามว่าปลาได้ไหม
อืม หายไปไหนวะ เธอหายหายไปไหนเอ่ย
คอสีเดียวกันแท้ๆหัวก็หัวเดียวกัน
โอ้ยเสียเวฟเสียเวฟ
ทำไมไม่กัดฉันเลยละสิ
เออสายนะสายนะสายตัวนะ สายใกล้ตัวนะจ๊ะ โอ้ย มอบตัวกับเพื่อน เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนเซลเข้าไปเยอะ เซลเข้าไปเยอะด้วยเพื่อน
แบบตึงด้วยปลา ได้แล้วได้แล้วมอบแล้ว
เออขอบคุณครับรอดนะวุ้ย เล็กวอก ทำไมหลุมนั้นปลาขึ้นดียังวะ
ไหน
หลุมนั่นน่ะสองคนคู่กันน่ะ
เลยมาหาผมเงียบกิ๊บเลยอะ
อะไรวะเก็บไม่โดนเลยวะ
โดนแล้วไงปลากอสองตัวนั่นไง
โอ้ โดนเหยื่อการแลนนี่นะปลาคอ้อย่าไปนับ
โอ
อะไรเนี่ยตกต่ำ
ไอสัตว์กูปาดไปหลายทีไม่มีสะกิดกูเลย เขากอปลายางไม่ใช่เหรอ โอ้โหรุด เฮ้ยแค่ไม่น่าทรงใช่ไหม
น่าจะเกินไปแล้วนะเหยื่อก็ตัวเดียวกันสีเดียวกัน
มันมันสะกิดแล้วผมผมไม่ชัวร์แต่ปลามันยังอยู่เพราะ
หัวจิ๊กก็เท่ากัน
เชี่ย
หลุดเลยดูดิ
หรือว่าเป็นเพราะว่าตอนเช้าไม่มีมันเลยเรือ
ต้องใส่
<laughs> ของของเราแม่งเช้ามีมันเลยหมดไปแล้ว
เลยหมดเลย
มันมีแหละแต่มันไม่กัดตอนเช้าอ่ะตรงนั้น
โอ้ย
หลุดเหรอ
เออสับไม่ถนัด
ตึงแล้วนะเมื่อกี้
อืม ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวนะ
ไอ้ฟอกเหรอ
ชง
ฮะ
ชง
ชง
ซ้ายใกล้ตัวนะครับ อืมจะถึงถึง
บ่อรวยแล้วดิเนี่ยคนเดียวเลย
เดี๋ยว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  เออ โอ้ยครับ
วันนี้ถึงก็เหน็บกินเลยวะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เรียกมาก็ดีอยู่เลย เดินเดินกี่รอบมาเรียนเหน็บกินแล้วเนี่ย
ทะเลาะกันเหรอ
โดนหัวปลาเลยเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ใช่หรอกมันคิดถึงเมียเก่าจะมาอยู่กับหนูทำไมล่ะคิดง่ายๆพี่บอกพี่บอกให้มันนะปั้มหนูจะได้จบจบไปได้หายงอน
โอ้โหหลุด ผมไม่ได้ไปเลย
ก็วันนั้นนะโต้เล่นไอ้ตอนเช้าอ่ะ กัดกระจายเลยป๋าป๋าที่แกอยู่ท้ายบ่อ
อ่าครับ
ที่เลดอ่ะ
โอ้ เหมาะเลยวันนั้นอ่ะ บ่อบ่อหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โห ไข่เคาะปินเข้าทางเลยถ้าปลามันกินปักเนาะ
กินปักแล้วเข้าทางนาโต้เลย
อืม ถ้ามันกัดปักจริงจังมันหาคนเลียนแบบยากไง เพราะบางคนไม่มีมั่งบางคนมีแล้วเคาะไม่ได้มั่งเงี้ย อืม โอ้โหเหี้ย หมดโควต้าเลยมั้งเนี่ยกูเนี่ย
พอเรามาเคาะ
โน้นอีกเยอะ
ไม่ใช่ไอ้ตัวแรกมันอยู่นะ เออ ขังไอ้ตัวเนี่ยพอเอาตัวสองใส่แม่ง
เอาหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
โทษทีครับ ไอตัวเมื่อกี้ก็ใส่ไป
ใช่ใช่
โอเคเดินมาอวดปลาของตัว
งั้นแสดงว่าปลาในบ่อมีอีกเยอะแล้วนะแจ็คปล่อยแล้ว
นั่นไม่ใช่ตัวท่านของนะแจ็คเหรอ
เฮ้ยใช่ป่าวะ เพิ่งเห็นข่าวจริงแหละ
โอ้โหลูกศรอ่ะดีนะกลับบ้านก่อนออกไป ครึ่งหัวแล้วอ่ะครึ่งตัวแล้วถ้าตัวนั้นไปนะตามหมดเลย
เหรอ ใบเก่าผมก็ครึ่งนึง แม่งโผล่ครึ่งหัวเลย
ก็ยังแซวนะออสอยู่ว่า
ดีนะจังหวะกลับพอดี
อะไรนะ
เลยยกค่อยๆยกขึ้น
ตั้งตั้งอยู่ข้างกันนี่แหละ
ทะลุไปครึ่งหัวแล้ว
สองตัวครับ
ต้องเอากลับบ้านแล้ว
ได้ที่เอง
ไม่ปลอดภัยวะ
ไม่ปลอดภัย แต่แจ็คเขาไม่ได้ใช้หลายวันเกิน
จังหวะนี้เหรอ
เจิมไปเลยเพื่อน เจิมไป
เวลาไปเบิกนี่ ขับรถไปเอาที่บ้านเขาเลยเหรอ
อันนี้ให้เขาเอาส่งให้
แก้บอลอเลย
ไม่โดดอยู่แถวไหนนะ
ผมอยู่ประตูน้ำครับ ประตูน้ำราชเทวี
อ่า ไงได้เวลากัดแล้ว
อือฮึ สายตัวนะจ๊ะสายตัวนะ สายตัวนะ
เดียวกันของบางเปล่า
สายตัวนะครับสายตัวนะ
ตัวเดียวกันเปล่านะโดด บางตัวเดียวกันเปล่า ตัวเดียวกัน แต่นะโดด
กัดใครอ่ะ
คนละตัว
เดี๋ยวนะ ชื่อกระชัง
บาง
เติมนะ
ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวดูกัน
สายไปหมดแล้ว
นี่เนี่ยสารไปคนละที่นั่นน่ะ
ใช่ไหม
เห็นไหมน่ะเห็นไหม
เออคนละตัว
สารไปคนละที่มันพันกันเฉย
ตักของน้าโดดก่อน
เดี๋ยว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 ผมปลดก่อน